นะคะ เบื้องต้นแล้วเราก็เราก็แนะนำผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ อย่างแรกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลบ้านนะคะ ให้คุณแม่บ้านนะคะ หรือคุณพ่อบ้านเนี่ยดูแลบ้านได้ง่าย ๆเลยนะคะ ยี่ห้อซุปเปอร์เมียค่ะซุปเปอร์เมียนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นเทปกาวพลังช้างซุปเปอร์เมียเทปตัวนี้นะคะเป็นเทปนาโนค่ะ ที่สามารถแปะลงบนผนังนะคะ ที่ไม่ใช่ผนังวอลเปเปอร์นะ แปะลงบนผนังนะคะได้เลย แล้วก็สามารถที่จะเอาตัวแขวนเนี่ยไปแขวนได้เลย ข้อดีคือไม่ต้องเจาะผนังให้มันเป็นรูค่ะทำให้บ้านเสียไม่ว่าคนจะมาเช่าบ้านต่อหรือว่าจะขายบ้านต่อเนี่ยมันยากมากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเป็นคนเช่าเนี่ยจะไปเจาะไปอะไรผนังเขาไม่ได้ ใช้ตัวนี้เลยค่ะในการอยากจะแขวนรูปภาพนะคะ อยากจะแขวนปลั๊กไฟนะคะอยากจะแขวนอะไรใด ๆ ที่มันหนักนะคะ แบบเป็นตะกร้าที่วางของอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งถึงสอง กิโลเลยนะคะ และก็ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่าง ในการแขวนก็คือแขวนตัว กางเกงยีนผ้าขนหนูอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็โคมไฟส่องสว่างอะไรพวกนี้ที่เป็นอเนกประสงค์ทั้งหมดนะคะ เราสามารถแปะแล้วก็ติดนะคะ เป็นตัวที่เหนียวแน่นหนึบมากนะคะ ตัวนี้นะบอกเลยว่าโดนน้ำไม่ได้นะคะ โดนน้ำมันจะลื่นหลุดออกมานะคะ และก็ตัวนี้สามารถที่จะดึงออกมานะคะ โดยที่ของไม่เอผนังไม่เสียได้โดยการหยอดน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมา ถ้าลูกค้าถามก็คือวิธีการใช้เป็นแบบนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองของยี่ห้อซูเปอร์เมียนะคะ ก็คือซุปเปอร์เมียหมีหอม ตัวนี้นะคะ เอาไว้ช่วยกำจัดเชื้อโรคแบคทีเรียในชักโครกนะคะทำให้ชักโครกนะคะ หอมขึ้นสะอาดขึ้นกว่าที่เคยเป็นค่ะ สามารถหย่อนลงไปในถังน้ำของชักโครกได้เลยนะคะ แล้วพอกดเนี่ยน้ำมันจะออกมาเป็นสีฟ้านะคะ ตัวนี้จะช่วยให้คราบเหลืองนะคะ ที่ติดตรงชักโครกเนี่ยเกิดน้อยลงนะคะ เพราะว่ามันจะกำจัด เชื้อโรคแบคทีเรียที่เกิดขึ้น อยู่เสมอๆนะคะ มันก็จะทำให้คราบเหลืองที่โถชักโครกน้อยลง และทำให้คนที่เข้าต่อมาจากเราเนี่ยไม่ได้กลิ่นอันไม่พึงประสงค์นะคะ ก็คือกลิ่นมันก็จะสะอาดขึ้นดีขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะใช้ได้งานนานถึงสองเดือนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันติดขัดอะไรก็ถ้าลูกค้าถามนะคะ หมายถึงว่าถ้ามันยังไม่เป็นน้ำสีฟ้าสามารถดึงขึ้นมาแล้วเขย่าหมีนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปใหม่ได้นะคะ น้ำมันก็จะกลับมาเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้นะคะก็ขายดีมากๆเลยเช่นกันค่ะ ไปถึงผลิตภัณฑ์ตัวที่สามนะคะ เป็น น้ำยาขจัดคราบอเนกประสงค์นะคะ ของยี่ห้อซุปเปอร์เมียเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะใช้ดีมากๆ ใช้เยี่ยมสุดยอดมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคราบตะกันนะคะ คราบหินปูนนะคะ คราบเหลือง คราบดำนะคะ คราบน้ำมันนะคะ ใช้อเนกประสงค์ได้จริงๆค่ะ เวลาเตากงเตาแก๊สที่เป็นคราบดำคราบเหลืองนะคะ ฉีดฉีดฉีดทิ้งไว้นะคะ สักประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็ เอาสกอตไบรท์ที่เป็นตัวที่เป็นสกอตไบรท์เขียวนะคะ ไม่ใช่เป็นฟองน้ำนะ สกอตไบรท์เขียวมีหน้าหยาบนะคะ ไปขัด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  มันก็จะออกแล้วค่ะคราบตะกันที่เกิดบนก๊อกน้ำนะคะที่เป็นขาวๆนะคะที่ฝังตัวอยู่นะคะหรือคราบสนิมที่เกิดบนก๊อกน้ำหรือว่าสแตนเลสใดๆนะคะสามารถที่จะเอาน้ำยาขจัดคราบอเนกประสงค์ของซุปเปอร์เมียเนี่ยไปฉีดฉีดฉีดทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วเอาสกอตไบรท์ที่เป็นเขียวๆขัดขัดขัดนะคะออกดีมากอันนี้สุดยอดอันนี้ confirm ว่าใช้ตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นนะคะพื้นบ้านเนี่ยก็สามารถที่ถ้าเกิดมีคราบเหลืองหรืออะไรเนี่ยเราสามารถฉีดและทิ้งไว้สิบห้านาทีแล้วขัดออกมันออกได้จริงๆค่ะและสามารถที่จะนำมาผสมน้ำได้เยอะๆเพื่อที่จะถูบ้านเพื่อ ถูบ้านให้คราบต่างๆในบ้านนะคะหลุดออกไปได้โดยง่ายได้อีกด้วยนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวสินค้าที่ขายดีของเราอย่างหนึ่งเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะคะเป็นผงสลายท่อตันยี่ห้อซุปเปอร์เมียตัวนี้แบบเจ๋งมากลูกค้าแบบว่าขอซื้อแบบขอซื้อแล้วนะคะขอซื้ออีกนะคะแบบแนะนำบอกต่อเยอะมากนะคะเพราะว่ามันใช้ได้ผลจริงนะคะตัวนี้วิธีการใช้ก็คือ สามารถเทลงไปในชักโครกนะคะเทลงไปในท่อระบายน้ำนะคะเทลงไปในอ่างล้างหน้านะคะเทลงไปในซิงค์ล้างจานที่เกิดปัญหาท่อตันตรงนั้นได้เลยนะคะเทลงไปนะคะตรงๆนะแล้วก็ให้มันฟูขึ้นมาตรงนี้นะคะต้องบอกลูกค้าที่จะขายนิดนึงว่าเอ่อถ้าเกิดว่ามีแมสนะคะปิดนิดนึงนะคะมันจะมีกลิ่นกลิ่นแรงๆขึ้นมานะคะมีแมสปิดนิดนึงนะคะก็จะดีมากๆนะคะแล้วก็ เวลาเทก็ระวังอย่าให้ ที่มันฟูอะค่ะขึ้นมาโดนมือโดนไม้อะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้จะไปสลายนะคะพวกเศษผมนะคะเศษอาหารนะคะอ่าเศษที่เป็นขยะอ่อนต่างๆนะคะให้หลุดออกไปนะคะแล้วก็ เวลาเราใช้งานมันก็จะไม่เกิดปัญหาท่อตันอีกนะคะมันใช้ได้ดีมากๆกับเศษอ่อนๆแบบนี้และต้องบอกลูกค้านะถ้าเป็นเศษท่อที่มันเป็นของแข็งนะคะเศษท่อเศษอะไรต่างๆที่เป็นของแข็งเนี่ยตัวนี้กำจัดไม่ได้นะคะเรากำจัดได้แต่เศษนิ่มเศษขยะเศษสารค่ะเศษอาหารที่มันเป็นแบบเน่าๆแล้วเอ่อที่เป็นเป็นค้างๆแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือย่อยสลายได้เศษเส้นผมนะคะเวลาแบบเราอาบน้ำใช่ไหมมีเส้นผมอะไรเงี้ยลงไปที่ท่อระบายน้ำอันนี้ย่อยสลายได้นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเทนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ค่อยเปิดน้ำตามทิ้งลงไปนะคะตัวนี้เป็นวิธีการใช้ที่จะต้องบอกกับลูกค้านะคะถ้าไม่ได้ทิ้งไว้นะมันก็จะไม่ได้มีเวลาย่อยสลายของพวกนั้นนะคะตรงนี้ต้องมีเวลาให้มันค่ะตัวต่อไปนะคะเป็นเจลขจัดราดำนะคะตัวนี้ไว้สำหรับขจัดราดำเท่านั้นเช่นราดำตรงตู้ เครื่องซักผ้านะคะตู้เย็นนะคะที่เป็นลาลานะคะ แล้วก็ร่องยาแนวที่เป็นลานะคะในห้องน้ำมันจะมีความชื้นใช่ไหมคะตามร่องยาแนวมันจะเป็นดำๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นรานะคะก็สามารถฉีดนะคะแล้วก็สามารถกดไปตามร่องนะคะให้เจลเนี่ย ไปตามร่องที่มีปัญหาราดำนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ค่อย แล้วก็ค่อยเอ่อทำการขัดเอาสกอตไบรท์นะคะ หรือแปรงนะคะ มาขัดออกนะคะ มันก็จะออกได้โดยง่าย ถ้าเกิดปกติเนี่ยราดำอ่ะมันจะฝังลงไปลึกนะคะ มันจะไม่ออก มันจะไม่ขึ้นมา แต่เจลตัวนี้มันสามารถที่จะดูดตัวราดำเนี่ยขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็สามารถขัดออกได้ มันก็จะเป็นจากยาแนวที่มันดำๆนะคะ ก็จะกลายเป็นขาวขึ้นมาใหม่ขึ้นมาค่ะ ผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อซูเปอร์เมียนะคะ เราก็จะทำการนะคะหา product ตัวใหม่ๆนะคะ เข้ามานะคะในแนวทางของการดูแลบ้านที่ง่ายขึ้นดีขึ้นค่ะ ก็จะไม่หยุดแค่ สี่ห้า ผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ เพื่อตัวแทนทุกคนค่ะ แล้วก็สามารถพบกับสินค้าใหม่ๆนะคะ ของเราได้เลยเรื่อยๆนะคะ ปัจจุบันมีแค่ไหนเราก็จะประกาศให้ คุณตัวแทนทุกคนนะคะ สามารถเอาไปทำกำไรได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะของผลิตภัณฑ์ยี่ห้อซูเปอร์เมียนะคะทำกำไรให้คุณถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกตัวนะคะ ถ้าบัวประกาศลงราคาขายเท่าไหร่นะคะ คุณก็จะได้กำไรไปนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะที่เป็นเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านแล้วก็ พวกองค์เทพอะไรต่างๆนะคะ เป็นน้ำพุฮวงจุ้ยนะคะ โกยโชคนะคะ ตัวนี้คือสวยงามมากๆ เอาไปวางนะคะ เสริมฮวงจุ้ยนะคะ ประดับตกแต่งบ้านอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ หรือว่าร้านค้าส่วนมากนะคะ คนที่จะซื้อนะคะ ก็จะเป็นพวกที่เปิดร้านค้าใหม่ๆ
เสริมพลังงานดีๆพลังงานหยาง
หรือก็ หรือว่า ทำบ้านใหม่ๆนะคะแล้วเป็นของขวัญของฝากในการทำบ้าน
ในอ่างน้ำพุฮวงจุ้ยสีทองคำประดับเพชร
ในการสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้ำพุฮวงจุ้ยเป็นของขวัญของฝากได้
ที่แสนจะวิจิตรงดงาม ให้บ้านและร้านของคุณดูดี
หรือว่าในการทำร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมูลค่าน่ามองเป็นอย่างยิ่ง
ก็เป็นน้ำพุฮวงจุ้ยในการที่ เป็นของขวัญในการเปิดร้านให้คนได้
สนใจติดต่อได้ที่เพจเฟซบุ๊กน้ำพุฮวงจุ้ยโกยโชคได้เลยค่ะ
หรือว่าเจ้าของร้านนะคะเขาก็จะเช่าบูชาไปนะคะ องค์เทพนะคะ ถ้าเป็นชุดน้ำพุอ่าฮวงจุ้ยนะคะ ที่ตั้งด้วยองค์เทพนะคะ องค์เทพของเราเนี่ยทำพิธีเบิกเนตรมาแล้วนะคะ จากสถานที่ต่างศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็ลูกค้าเนี่ยประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็ เช่าบูชาไปเผื่อคนอื่นบ้างหรืออะไรบ้างก็คือถือว่าตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายดีตัวหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะเสริมฮวงจุ้ยได้ แล้วก็วางประดับตกแต่งให้สวยงามและยังขอพรได้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะทำกำไรให้คุณตัวแทนนะคะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ เยอะมากๆ อย่างเช่นนะคะ ชุดหนึ่งเนี่ย พันแปดร้อย สมมุตินะคะ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามร้อยหกสิบ ใช่ไหมเออประมาณนั้น หรือแค่ชุดละ สองพัน นะคะ ก็ได้ไปประมาณ สี่ร้อย ต่อชุดนะคะ ก็ได้เยอะ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ได้เยอะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยกำไรบัวก็ไม่เยอะ แต่บัวก็แบ่งให้ตัวแทนเยอะนะคะ ก็รวยๆไปพร้อมกันค่ะ สำหรับตัวต่อไปนะคะของผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เรามีนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของบัวนะคะ ที่ทำให้บัวรวยได้ถึงทุกวันนี้นะคะ เป็น บริการนะคะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการทำน้ำพุ น้ำตกนะคะม่านน้ำนะคะแบบสำเร็จรูปนะคะเอาไปขายสำหรับคนที่มีบ้านแล้วเขาอยากจะเอาเสียงของธรรมชาตินะคะเช่นน้ำตกนะคะน้ำพุนะคะเข้าไปวางในบ้านนะคะเพื่อเสริมกระตุ้นฮวงจุ้ยนะคะ อย่าคิดนะคะว่าคนใช้น้อยคนใช้เยอะเหมือนกันเวลาคนมีบ้านทั้งทีเขาอยากจะมีฝันนะเขามีฝันว่าเขาอยากจะมีเสียงน้ำนะคะเขาอยากจะวางเพื่อเสริมฮวงจุ้ยบางทีหมอดูฮวงจุ้ยก็บอกให้ก็ทักก็บอกว่าให้วางตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างนี้นะคะก็มีคนซื้อเยอะเหมือนกันแล้วก็ตัวน้ำตกเนี่ยมันสวยงามไงมันมันมองแล้วมันทำให้บ้านมันเป็นธรรมชาติมันได้คลายเครียดมองแล้วมันผ่อนคลายคนก็เลยมีความที่อยากจะเอามาประดับตกแต่งไว้ในสวนในบ้านเยอะเหมือนกันนะคะตัวนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นในในการที่บัวขายของนะคะที่รับเขามาขายนะคะตัวนี้ทำให้บัวรวยได้อันนี้ ก็จะมี สินค้าบอกไว้ในหน้าประกาศนะคะเป็นตัวน้ำพุสำเร็จรูปนะคะน้ำตกสำเร็จรูปนะคะม่านน้ำสำเร็จรูปนะคะพวกนี้นะคะมีราคาบอกไว้ตัวนี้ทำกำไรให้คุณถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นนะคะเช่น น้ำตกตัวหนึ่งเนี่ย สามหมื่นแปดพัน นะ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ได้ สามพันแปดร้อย แล้วอ่ะอ่าโคตรเจ๋งโคตรดีถึงบอกว่าตัวนี้ทำให้บัวรวยได้และก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะคุณก็เช่นกันก็จะรวยได้เหมือนบัวเป็นจุดเริ่มต้นของความรวยนะคะอ่ะน้ำพุอันนึงนะคะก็เช่น หกหมื่น นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะได้ไป หกพัน เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็น เกี่ยวกับอ่างจากุชี่นะคะอ่างจากุชี่ผลิตภัณฑ์ของเราอีกตัวหนึ่งนะคะอ่างจากุชี่อ่างสปายี่ห้อ Like Heaven นะคะตัวนี้นะคะก็ทำกำไรให้ตัวแทนนะถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะเออตัวนี้ก็ทำให้บัวเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการที่เปลี่ยนชีวิตบัวให้รวยได้เหมือนกันนะคะตัวนี้คนก็ใช้เยอะนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเวลาคนมีฝันว่าจะมีบ้านอ่ะบางคนนะคะเขามีกำลังซื้อถึงนะแล้ว ไม่ใช่ไม่ได้โกหกนะประเทศไทยมีคนรวยเยอะนะคะไม่งั้นไม่ได้ทำให้บัว เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ปริมาณคนรวยนะคะในในเมืองไทยนะคะที่เป็นชนที่เป็น ระดับที่เขามีเงินนะคะที่เขามีบ้านแล้วเขาจะสร้างฝันของเขาให้เป็นจริงได้มันก็จะมีเยอะแต่บางคนเขาก็กู้เงินมาก็มีนะแต่เขาทำฝันในครั้งนั้นในในการสร้างบ้านของเขาให้เป็นจริงเขาก็ลงทุนกับสิ่งนี้ดังนั้นในสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ขายไม่ยากนะคะไม่ยากแล้วทำกำไรให้ได้ให้คุณได้จริงๆนะคะพวกอ่างจากุชี่เนี่ยเวลาแบบ เขากลับมาบ้านบางคนมีฝันว่าอยากแช่อ่างจากุชี่นะอยากแบบกลับมานวดตัวหรือว่าให้ลูกเล่นน้ำในอ่างจากุชี่อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะลงทุนในการวางอ่างจากุชี่นะคะตัวนี้จะทำกำไรให้คุณถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็นบริการเรียกว่าบริการนะคะ รับเหมานะคะ ตกแต่งภายในและตกแต่งภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างสระว่ายน้ำนะคะ บ่อปลา น้ำตกน้ำพุนะคะ ที่เป็นการไปทำหน้างานนะคะ งานรับเหมาต่างๆนะคะ หรือเป็นงาน built-in นะคะ ก่อสร้าง built-in นะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวแทนถ้านำไปแนะนำให้ลูกค้านะคะ โดยบอกว่า โดยบอกลูกค้าว่ามาจากตัวแทนชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ ลูกค้านะคะมาบอกกับบัวนะว่ามาจากตัวแทนชื่อคุณคนนี้นะคะ รหัสตัวแทนนี้นะคะ บัวก็จะให้เป็นค่าแนะนำไปเลยค่ะ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่งานนะคะ บางงานก็อย่างเช่น ห้าแสน อย่างนี้นะคะ ได้ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น หมื่นห้าพัน แค่แนะนำเท่านั้นนะคะ บัวจะมีวิดีโอไว้สำหรับตัวแทนนะคะ ไว้ในการแนะนำลูกค้า เวลาลูกค้าเนี่ยบอกว่ามาจากตัวแทนลูกค้าจะได้ จะได้ผลประโยชน์อะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะ ที่เขาจะติดต่อตรงๆเข้ามาบริษัทนะคะ เพราะเขาเพราะลูกค้าทุกคนนะคะ เขาอยากได้ผลประโยชน์ที่มันเป็นส่วนลดหรืออะไรเพิ่มเติมนะคะ เขาก็จะบอกว่ามาจากตัวแทนแน่นอนค่ะ ตรงนี้นะคะมันจะมีเทคนิคอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะบอกในวิดีโอสำหรับการที่แนะนำเป็นตัวแทนงานบริการรับเหมาก่อสร้างต่างๆในที่นี้ค่ะ และยังมีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ที่จะขายสนใจขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสกินแคร์นะคะ เกี่ยวกับใบหน้านะคะ ของบัวมีแต่ใบหน้านะคะสำหรับครีมกันแดดนะคะ ที่เนื้อเนี่ยละมุนมากนะคะ แล้วก็ ไม่ไม่มันนะคะ ทาไปนี่คือแบบเนียนเลยอะเนียนกริบนะคะ แล้วก็กันแดดได้ถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะ แล้วก็ คุมมันได้ด้วยอย่างดีเลยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวลดสิวนะคะสำหรับแบบเด็กนะคะสำหรับวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถทำให้สิวยุบได้เลย แล้วก็หน้าบัวเองเนี่ยนะคะ เมื่อก่อนนี่คือหน้าแบบสิวล้วนๆเลยอะแล้วก็แบบพอทาไปนะคะ สิวมันก็เริ่มยุบนะ พอยุบแล้วเราก็ใช้ตัวที่เป็นอ่า Smooth Angel นะคะ ทานะคะ มันก็จะลบรอยดำนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำได้ค่ะ แต่ละตัวนะคะก็ไว้สำหรับบำรุงผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลดสิวนะคะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ไปดูในรีวิวนะคะ เดี๋ยวบัวจะลงไว้ให้นะคะ ในผลิตภัณฑ์ของบัวที่มีนะคะ แล้วก็รีวิวต่างๆนะคะ ว่ามันใช้ได้ผลจริงๆนะคะ ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านอย.มาแล้วนะคะ ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานแล้วก็ผ่านอย.มาแล้วนะคะ รับรองได้ว่าปลอดภัยแน่นอน แต่ถ้าจะถามว่า โอ้โห เห็นผลเลยอย่างเงี้ยแบบ ทาวันนี้ อีกสามวันแบบสวยเลยปิ๊งเลยคือเป็นไปไม่ได้ของที่มีอย.จำไว้เลยนะคนขายนะอย่าไปโกหกลูกค้านะบัวไม่โอเคกับการโกหกลูกค้านะคะสามวันแล้วจะปิ๊งแล้วจะใส่เลยไม่มีนะคะของบัวเนี่ยทาครีมไปเนี่ยประมาณสักสิบวันเนี่ยเริ่มเนียนเริ่มใสเริ่มเห็นแล้วพอสิบพอสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่วันเริ่มแบบหน้าเริ่มดีเริ่มปิ๊งขึ้นอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือจริงเป็นเรื่องจริงไปดูในรีวิวได้แต่ถ้าจะบอกว่าโหวันสองวันสามวันเห็นผลเลยของบัวไม่มีนะคะแล้วก็ไม่ไม่ให้โฆษณาขายแบบนั้นด้วยนะอ่าเพราะว่าของที่เป็นอย.เนี่ยเขาจะค่อยๆผลัดเซลล์ผิวนะคะผลัดเร่งการผลัดเซลล์ผิวเพื่อให้ผิวกระจ่างใสเป็นไปอย่างปลอดภัยค่ะ ตัวสกินแคร์ที่มีนะคะก็จะทำกำไรให้ตัวแทนนะคะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ วันหนึ่งขายได้สองกระปุกก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาทแล้วถ้าขายอย่างอื่นได้อีกนะคะก็เป็นกำไรเป็นเงินได้อีกนะคะเป็นรายได้เพิ่มรายได้เสริมในหนึ่งวันได้อีกนะคะคุณจะสามารถทำกำไรนะคะจากตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นนะคะได้เยอะแยะเลยนะคะในการลงโพสต์ในแต่ละวันที่บัวได้แนะนำไปแล้วนะในบทเรียนที่สามนะคะในการลงมือทำนะคะ ตัวแทนทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามีผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆมากมายนะคะให้คุณได้ทำกำไรนะคะไปกับเราบริษัทรักบ้านสองหกนะคะอยู่กับเราไม่มีวันจนแน่นอนเพราะบัวจะคอยพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะคอยทำงานให้คุณคอยดูแลคนงานให้คุณนะคะเพื่อที่จะสร้าง ทำแรงงานให้คุณได้สร้างรายได้นะคะบัวจะดูแลตรงนี้ให้คุณเองดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลในกระบวนการการผลิตใดๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านแรงงานด้านบุคลากรใดๆนะคะไม่ต้องมาคอยสู้รบปรบมือใครนะคะบัวจะเป็นคนคอยลุยให้คุณเองค่ะและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะโดยตอนนี้นะคะบัวมีความคิดที่จะทำเกี่ยวกับ smart home นะคะพวก ไฟนะคะเกี่ยวกับ smart home อะไรต่างๆนะคะถ้าคนไหนนะคะที่ชอบในการขายผลิตภัณฑ์ประเภทพวกนี้นะคะสามารถเอาผลิตภัณฑ์ของบัวไปขายได้เลยนะคะพร้อมทั้งผลิตภัณฑ์ที่ดูแลบ้านของยี่ห้อซูเปอร์เมียก็จะพัฒนาเรื่อยๆเรื่อยๆให้ดียิ่งขึ้นไปเพื่อตัวแทนทุกคนนะคะจะสร้างรายได้อย่างดีและมั่งคั่งและร่ำรวยไปด้วยกันค่ะขอให้ทุกคนนะคะโชคดีนะคะในการสร้างกำไรไปด้วยกันกับบริษัทรักบ้านสองหกของเราค่ะหวังว่าทุกคนนะคะจะรวยรวยรวยและนำ บทเรียนนะคะที่บัวสอนต่างๆนำไปพัฒนาใช้ในการขายในครั้งนี้หรือว่าจะใช้ในการขายผลิตภัณฑ์อื่นๆของตัวตัวแทนเองก็ได้นะคะไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนวิธีได้เลยค่ะยินดีมากๆนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะของบริษัทรักบ้านสองหกค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับบทเรียนที่สี่นี้นะคะใครนะคะพร้อมลุยพร้อมลุยนะคะ ก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยค่ะว่าพร้อมลุยนะคะพร้อมบอกชื่อตัวแทนและรหัสตัวแทนได้เลย